กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับภายหลังจากพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยออกมาเปิดคลิปเสียงนักร้องสาวกับอดีตดาราชื่อดังเรียกเงินจากบอสดิไอคอนกรุ๊ป 20 ล้านบาทเพื่อแลกกับการมาออกรายการโหนกระแสซึ่งคลิปเสียงนี้นะครับก็สร้างความไม่พอใจเป็นอย่างมากให้กับพี่หนุ่มกรรชัยเพราะมองว่ามันทำให้ชื่อเสียงของพี่หนุ่มเสียหายและรายการก็ได้รับความเสียหายจนต่อมาครับฟิล์มรัฐภูมิเองก็ออกมาแถลงข่าวโดยระบุว่าตนเป็นแค่บริษัทหนึ่งที่เข้าไปรับงานจากผู้จ้างงานเขาจ้างงานเรามาโดยคุณกฤษอนงค์ติดต่อตนมาอยากให้ทำ PR โปรโมทดิไอคอนเมื่อเดือนมิถุนายนตนก็บอกว่ายินดีเขาเล่าธุรกิจว่าเป็นยังไงตนก็คิดว่าไม่น่าทำยากแค่ออกรายการเหมือนที่เขาตระเวนออกรายการอยู่เพื่อทำให้ธุรกิจของเขามีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นตนก็แนะนำไปพวกเราทุกคนเพิ่งมารู้ว่าธุรกิจของเขามันสอดแทรกอะไรหลังจากที่หน่วยงานเริ่มมาตรวจสอบแล้วมาเปิดโปงตนก็เพิ่งรู้พร้อมกับประชาชนตนยังไปออกรายการพี่หนุ่มว่าธุรกิจเขาแปลกๆชวนเชื่อให้คนเห็นประโยชน์ของการลงทุนมีการชักชวนคนมากกว่าการขายสินค้าอยากให้ทุกคนเห็นใจในมุมของตนที่อยากไปรับงาน PR แค่นั้นเอง
บอกว่า มันไม่ใช่คลิปเสียงผมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดในรายการไปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ อยากให้ทุกท่านลองรับฟังอีกแง่มุมหนึ่งดูว่า คือผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่งที่เข้าไปรับงานจากผู้จ้างงาน เขาจ้างงานเรามาแล้วก็รับงานตรงนั้น คือคนจ้างงานเนี่ยครับก็คือคุณกฤษอนงค์เนี่ยเขาก็ติดต่อมาจ้างงานผมว่าอยากให้ทำ PR โปรโมทบริษัท The iCon หน่อยณวันนั้นเนี่ยก็คือเดือนมิถุนาผมก็บอกว่าโอเคได้เลยยินดี แล้วก็เขาก็ได้เล่าว่าธุรกิจเขาเป็นยังไง พอผมฟังในมุมด้านเดียวเนี่ย ผมก็อย่างนั้นก็ ไม่น่าทำยากนะ ก็แค่ออกรายการอย่างที่พวกเขาบอกมาว่าเขาอ่ะตอนนี้ตะเวนออกรายการอยู่ นะเพื่อ ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมีคน ได้รู้จักมากยิ่งขึ้น ผมก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วกับการที่คุณไปออกรายการต่างๆ เพราะทุกวันนี้มันยุคโซเชียลคุณก็ต้องไปออกรายการอยู่แล้ว ก็ได้แต่แนะนำไปครับ โดยการที่เราก็ไม่ได้บอกอะไร หลังจากนั้นมาประมาณช่วงหนึ่งในเดือนตุลา เขาก็บอกว่าโอเค เขาไปเคาะงบมาแล้วว่าเขามีกันเนี่ยจะทำงบการตลาดเนี่ยประมาณ 20 ล้าน ต้องบอกว่าผมไม่ได้คุยผ่าน The iCon นะ ผมไม่รู้จักกัน ผมคุยผ่านคนกลางคนหนึ่ง นะครับ ก็คือคุณกฤษอนงค์ เสร็จแล้วเขาบอกเขามีงบตัวนี้มาเพราะเขาวาง marketing plan เสร็จแล้ว เราก็แค่เป็น production ที่ไปรับงานมาแค่นี้ แต่ในคลิปเสียงเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่ว่าเช้าวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกผมว่า เขาเคาะตัวเลขกันมาแล้วกับบอสพอ แล้วเขาก็ ลงความเห็นแล้วว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้เขาก็อยากจะใช้งบโปรโมทเนี่ย20 ล้าน ผมก็บอกโอเคเดี๋ยวผมจะกลับมาทำการบ้านนะว่า20 ล้านนี้ทำอะไรได้บ้าง นะครับเสร็จแล้วพอตอนกลางคืนอยู่ๆก็มี คุณกฤษอนงค์โทรมาผมอีกแล้วก็บอกว่า เนี่ยบอสปันมาหา ผมก็ไม่รู้จักว่าบอสปันคือใคร อยู่ๆเขาก็คุยกับผมเลยผมก็ตกใจว่าเอ้าอะไรแล้วทำไมเขาคุยเรื่องเดิมๆเขาพยายามถามเราว่าสรุปเท่าไหร่เท่าไหร่ทั้งที่เขารู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แต่เราเท่าถึงการเราก็บอกไปตามนั้นว่าก็20 ล้าน ก็คุณเคาะมาแล้วว่า20 ล้าน แล้วทางคนกลางก็บอกอยู่ว่าพวกคุณตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายเป็นเงินสด ผมก็พูดตามที่เขาบอกมาทุกอย่าง แต่ว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันอาจจะดูว่าผมเป็นคนพูดจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนพูด นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีแค่นี้เองเบ็ดเสร็จแล้วครับผมก็ present งานผมไป แต่ที่ผม present เนี่ยผมแบบ วันนี้ที่จะมาบอกพี่ๆสื่อว่าโอเคมารวมกันทีเดียวผมแบบอยากจะขอโทษพี่หนุ่มจริงๆ ครับอยากจะแบบว่าขอโทษพี่หนุ่มตรงที่ว่าผมดันเอาชื่อเขาไปอ้างในการที่ผมอ่ะจะขายงานงานนี้แล้วผมจะได้งานนี้มาเนี่ยในการทำ PR มาเนี่ยผมดันเอาชื่อพี่เขาไปอ้างแล้วก็ไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปออกรายการได้ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า วันนั้นน่ะผมฟังอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าธุรกิจของเขาอ่ะมันมีสอดแทรกไส้ในอะไร ผมรู้สึกว่าธุรกิจของเขาเขาแค่ขายของแล้วก็เขาก็บอกเขาถูกรังแกผมก็คิดว่าเขาถูกรังแกจริงๆผมก็อยากจะช่วยโดยการที่โอเคตัวคุณเองอ่ะคุณก็ต้องมา declare ในรายการนะ ผมมีเจตนาแค่นี้เองผมไม่ได้เป็นคนไปวางแผน ไปสั่งใครได้ว่าคุณจะต้องมาออกรายการไหนไม่ใช่ผมเป็นเพียงแค่ผู้ชี้แนะแนวทางของการทำ PR ว่า คุณก็ควรมาออกรายการนี้ไหมเพราะรายการดังมากแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วคุณก็มา declare ตัวคุณเอง ผิดหรือถูกไม่ใช่ตัวผม ไม่ใช่ตัวพี่หนุ่มที่ผู้ตัดสินประชาชนทุกคนจะตัดสินตัวคุณเองเพราะว่าคุณคุยกับผมคุณบอกว่าคุณถูกแต่คุณถูกรังแกผมก็เพียงแค่ว่าแนะนำเขาไปแบบนั้น ส่วนคนกลางเขาจะไปคุยอะไรกันมาก่อนผมขอบอกตรงนี้ว่าผมไม่รับรู้ ผมไม่รับทราบว่าเขาไปคุยอะไรกันมาก่อนแต่สิ่งที่ผมรับรู้คือผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่งที่ไปรับงานตัวนี้มาทำ เบ็ดเสร็จแล้ว จบเรื่องคือผมก็ไม่ได้รับงานนี้ ผมก็ไม่ได้เงินจากการที่ผม present บริษัทผมก็เสียหายแล้ววันนี้ตัวผมเองผมก็เสียหาย เสียหายตรงที่ว่ากลายเป็นโอ้โหเครดิตที่ผมสร้างมาทั้งหมดกลายเป็นคนงงในตอนนี้หาว่าผมมาเกี่ยวข้องอะไร ซึ่งผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับไอคอนผมเป็นแค่บริษัทหนึ่งที่ไปรับงานจากคุณกฤษอนงค์แค่นั้นเอง แต่คนน่ะอาจจะเอามาปนกันว่าทำไมเป็นพี่ฟิล์มไปพูด
อืม
เพราะผมเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโทรมาหาผมทำไมโดยการที่ผมไม่ได้โทรไปหาเขา เขาวิ่งมาที่ ออฟฟิศคุณกฤษอนงค์ที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเขาก็โทรมาหาผมแล้วอยู่ๆเขาก็มาถามผมในคำถามเดิมๆว่า คือสิ่งที่เขาจะทำมีขั้นตอนยังไงบ้าง เราก็เลยแบบไม่ได้เอะใจว่าเขาจะอัดเสียงหรืออะไรเราก็เลยพูดตามความจริงไป ทั้งหมดอ่ะมันก็อยู่ในคลิปเสียงนั่นแหละครับผมไปขู่กรรโชกหรือไปตบทรัพย์หรือไปอะไรเบ็ดเสร็จผมไม่ได้งานแล้วผมยังเสียชื่อเสียงอีกวันนี้ก็เลยเอาความบริสุทธิ์ใจนะครับมาบอกทุกคนแค่นี้
แต่29นาทีคุณบอกว่ามีการตัดต่อแต่หลายคนบอกว่า29นาทีใครจะไปตัดต่อไหวมันยาวมาก
คืออย่างนี้ครับจะ มาทีละประเด็นนะครับ ประเด็นตัดต่อเนี่ยครับผมจะบอกว่าคือมันไม่ใช่เสียงผมทั้งหมด ประเด็นตัดต่อคือผมเข้าใจครับไม่มีใครมาฟังไหวแล้วครับ29 นาทีแต่ผมอยากให้ไปฟังครับว่าทุกอย่างเนี่ย เกิดจากมีผู้หญิง2คนเนี่ย พูดหัวข้อต่างๆมาให้ผม ผมก็ตอบไปทีละคำถาม ก็แค่นั้นเองคือแต่ผมอ่ะอยากขอโทษพี่หนุ่มมากๆเพราะว่าเมื่อวานพี่หนุ่มเขาก็โทรมาหาผมแล้วคือเขาก็แบบเขาก็ว่าผมเขาอะไรเงี้ยผมก็ขอโทษพี่หนุ่มจริงๆครับขอโทษมากๆเลยครับว่าผมเนี่ยคือไปขายงานโดยการที่ไม่ได้ขออนุญาตพี่หนุ่มก่อน
อืม
และสิ่งที่พี่หนุ่มด่าผมมาเมื่อวานผมก็จะเอามาปรับปรุง วันนี้เขาด่าผมในรายการอีกก็เหมือนพี่สอนน้องคนหนึ่งผมก็ยินดีรับฟังทุกเรื่องเลยเพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปช่วยโจรเลยแม้แต่นิดเดียว ผมไม่มีเจตนาเลยที่ผมจะไปช่วยผู้ที่กระทำผิดเพราะผมไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่อะไรผมเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ได้รับมุมมองจากคนกลางอ่ะมาอีกมุมมองหนึ่ง เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะยืนยันและดีแคร์ตัวผมเองได้คือมันเกิดก่อนที่จะมาออกรายการพี่หนุ่มนะครับเรื่องทั้งหมดมันเกิดก่อน ไม่ใช่ว่าผมไปช่วยคนที่ทำผิดแล้ว พวกเราทุกคนก็เพิ่งมารู้ว่าธุรกิจของเขามันสอดแทรกอะไรหลังจากที่ หน่วยงานเขาเริ่มเข้าไปตรวจสอบและเริ่มมาเปิดโปง ผมก็เพิ่งรู้พร้อมกับประชาชน แล้วผมก็เป็นคนคนหนึ่งเลยด้วยที่ไปอยู่ข้างประชาชนในการที่ไปออกรายการพี่หนุ่ม แล้วก็ไปนั่งบอกเองว่าธุรกิจเขาดูแปลกๆเขาดูเหมือนสอดแทรกเขาดูเหมือนว่าเขาไปชวนเชื่อให้คนเนี่ยมาเห็นผลประโยชน์มากกว่าเห็นประโยชน์ของสินค้า เห็นประโยชน์ของการลงทุนมากกว่าการชักชวนคนมากกว่าไปเห็นผลประโยชน์ของสินค้าผมไม่ควรไปพูดเอง เพราะฉะนั้นคืออยากให้ทุกคนเห็นใจในมุมมองผมด้วยว่า ผมก็แค่อยากจะไปรับงาน นะครับแค่นั้นเอง
ตัดต่อเราก็มองว่าเขาตัดต่อ
ตัดต่อตัวไหนฮะ
คือที่บอกฟิล์มบอกว่าฟิล์มน่าจะมีการตัดต่อ
คืออย่างนี้ครับคือก็เข้าใจรายการว่าต้องให้มันกระชับต้องให้มันกระชับ
อ๋อหมายถึงว่าในรายการแต่ว่ายาวๆ9นาทีเอ้ย 29นาทีก็มีใจความตามนั้นเลย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ก็ตามนั้นนะครับตามนั้นเลยครับแล้วก็ยินดีด้วยเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันก็จะปกป้องตัวผมเองได้เลย
โอ้ แต่พี่หนุ่มแจ้งความไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับคือผมก็เข้าใจเป็นผมผมก็โกรธอยู่ๆก็ได้ยินเสียงแบบนั้นเพราะเมื่อวานเขาก็โทรมาว่าผมเยอะมากผมก็น้อมรับว่ามัน มันก็มันปากไปหน่อยอ่ะมันก็อยากได้งานก็ขายงานเต็มที่ว่าโอเคไปออกรายการกันอะไรเงี้ยเพราะเราคิดว่าเขาถูกเราก็เลยอยากให้เขามา declare ตัวเอง
อืม
เพราะเรารับฟังแค่มุมมองด้านเดียวไงณมิถุนา
อืม
แล้วเขาก็มาคุยกับผมในตุลาในคลิปนั้นนะ
ฟิล์มเล่าเหมือนมีกระบวนการที่เขาพยายามจะแบบเอาพูดง่ายๆแบล็กเมล์เราเหรอคะอัดเสียงเรา
คือผมไม่รู้อะฮะถ้าผมไม่ได้ไปสนใจแต่ว่าเดี๋ยวผมก็เอาเรื่องของผมเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการทางฝั่งทนายผมเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ต้องปกป้องตัวผมเองเพราะผมไม่ได้ผู้กระทำผิดอะไร
อืม
ผมไม่ได้มีเจตนาผมไม่ได้ไปรับรู้อะไรกับเงินของคุณ แล้วผมก็ไม่ได้ไปรับเงินตรงนั้นแล้วผมก็ไม่ได้ไปได้เงินอะไรกับพวกคุณผมไม่รู้คุณทำอะไรกันอยู่แต่คือว่าอยู่ๆบริษัทผมวันนี้มันต้องมาเสียเพราะผมไปคุยแค่วันนั้นอ่ะ ผมก็พลาดตรงที่ว่าแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าอยู่ๆเขาอัดเสียงแต่อย่างนี้เวลาผมจะไปคุยงานกับลูกค้าผมจะต้องให้ทนายคุยแทนตัวผมเหรอ คือผมไม่รู้เลยตรงนั้นจริงๆคือผมไม่รู้คนกลางไปคุยอะไรหรือคนที่มาดิวงานไปคุยอะไรแล้วใครทำอะไรกันแต่ผมแค่เล่าในมุมมองว่าการที่คุณจะอยากจะมา โปรโมทบริษัทคุณหรือทำอะไรของคุณน่ะมันก็ต้องทำแบบนี้มันเป็นวิธีการแบบนี้
ค่ะพอดีนักร้องเรียนสาวอะไรมาถึงเขาก็มีข่าวแนวนี้คนเข้าใจว่าฟิล์มร่วมกระบวนการนี้แหละแล้วมีภาพ
เข้าใจ
ที่เขาแชร์ว่าแบบถ่ายคู่กันอีกอะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
รู้จักกันได้ยังไงครับ
เราจะว่ายังไงบ้าง
คือเขาคุณเกียรตินนท์เนี่ยเคยมาจ้างงานตอนที่ทำพรรคการเมืองให้เราเนี่ยไป ถ่าย present พรรคการเมือง present บริษัทเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้จักกันแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วผมทำงานแนวนี้เขาก็เลยติดต่อมาจ้างงานผมแค่นี้ครับ
เนาะความสนิทสนมรูปถ่ายก็คือมาถ่ายเจอกัน
อ๋อใครเจอเราก็ถ่ายไหม
อืม
ใช่ใช่
ค่ะก็ยืนยัน
รบกวนชี้แจงเรื่องไทม์ไลน์นิดนึงนะครับว่าไปคุยคุณกีโนไปรู้จักคุณกีโนแล้วมาคุยเนี่ยที่มันเป็นคลิปเสียงนั้นเมื่อไหนวันไหนเดือนอะไร
โอเค ก็เมื่อกี้ชี้แจงมาแล้วครับเดี๋ยวอธิบายละเอียดนิดนึงก็ตรงว่า
ชัดๆนิดนึง
เรารู้จักคุณเกียรตินงค์เนี่ยมานานแล้วเหมือนกันเพราะว่าเขาจ้างงานเราทำโปรโมทพรรคการเมืองโปรโมทอะไร เสร็จแล้วช่วงไทม์ไลน์ที่ชัดเจนคือมิถุนาเนี่ยเขามีบอสพอเนี่ยที่ผมเปิดรูปให้อาจารย์ดู ก็จะมีรูปในหลักฐานนะเขาบอสทั้งบอสทั้งหลายเนี่ยเขาไปคุยคุณเกียรตินงค์ก่อนผมเองผมไม่ได้มีหลักฐานนะแต่ผมไปดูดในเฟซของเขามา เพราะว่าผมเห็นว่าเฮ้ยวันนี้อยู่ๆมันงงเลยมาถึงผมก็เลยต้องรีบหาข้อมูลก็คือว่าโอ้เขามีข้อมูลพอดีแล้วเอาข้อมูลหลักฐานไทม์ไลน์ตรงนั้นน่ะเอามาให้ประชาชนดูว่าเขาดิวกันมาก่อนอยู่แล้วเขาดิวกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วเขาคุยอะไรกันผมไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมได้รับโจทย์คือฟิล์ม บริษัทขอรับงานหน่อย จะจ้างงานบริษัทคุณ โดยการที่ให้คุณเนี่ยมาทำ PR โปรโมทบริษัทหน่อยเพราะว่าเขาไปออกรายการมาเต็มไปหมดแล้วไปออกรายการมาเต็มไปหมดเลยโดยการที่มันเหมือนมันสเปซสปะ เอาบริษัทนึงมาทำแบบว่า PR ให้หน่อยผมก็ยินดีก็เข้าไปรับงาน แล้วเสร็จแล้ว ผมเชื่อว่าที่เขาอัดเสียงก็จะประมาณต้นตุลา ก็แค่นั้นเองครับมันก็มีแค่นั้นแหละผมก็อย่างที่ผมเล่าไป
โทรมาเดือนตุลานี่เองใช่ไหมคลิปเสียงนี้ตอนตุลา
ใช่ครับใช่
ระบุวันที่ได้ไหมประมาณ
โอ้โหจำไม่ได้เลยครับเอาช่วงประมาณ
ช่วงกำลังเกิดเรื่องดีไอคอนเลย
ถูกต้องครับช่วงที่เขากำลังเกิดเรื่องดิไอคอนในตามออนไลน์ ยังไม่ได้เกิดเรื่องในตาม ทีวี
ซึ่งข้อมูลตรงนี้ตำรวจใช่ไหมว่าแบบ
แน่นอนแน่นอนครับผมยินดีเลยครับผมก็เตรียมกลับไปก็เตรียมหลักฐานแล้วก็เอาไป ชี้แจงให้หน่วยงานเพราะว่าผมเองเป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็อยู่ๆก็ต้องมากลายเป็นเหมือนอ้าว ตัวเองมีชื่อก็ไม่เกี่ยวเฉยเลยทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยผมไม่ได้มีสายงานผมไม่ได้ไปรู้จักไอคอนผมไม่ได้ทำงานผมไม่ได้มีอะไรเลย
อืม
แต่กลายเป็นเอาชื่อผมอีกแล้ว
ค่ะยืนยันไม่มีเส้นสายเงินไหนโอนเข้า
ไม่มีไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
บริษัท
คุณฟิล์มฮะขออนุญาตในส่วนของไอ้คลิปเสียงที่มีการเผยแพร่เนี่ยมันเป็นช่วงเดือนตุลา
ไม่มีเลย ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะที่มีการเจรจาสามฝ่ายในเวลานั้นใช่ไหมที่คุยทางโทรศัพท์กันนะ
อ๋อไม่คลิปเสียงที่เผยแพร่เพิ่งเมื่อวานนะ
อ่ะฮะ
เพิ่งเมื่อวาน พี่กำลังจะถามว่าเขาอัดใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าอัดอะอัดน่าจะตอนนั้นเพราะว่าเขาคุยกับผมวันนั้นไงใช่
อ่ะฮะเป็นสามฝ่ายคุยกันณวันนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
มีการเจรจากัน
ถูกต้องครับแล้วอยู่ๆก็โทรมาหาผมเนี่ย
อ่า
ซึ่งผมก็ได้ยินว่าเขามีคนอยู่ในนั้นอ่ะแล้วผมก็คุยให้เขาฟังอะไรเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วทำไมคุณฟิล์มถึงได้ไปเอ่ยปากว่ามันมีเรื่อง20 ล้านเข้ามาเกี่ยวข้องและสามารถไปออกรายการโหนกระแสตรงเนี้ยคุณฟิล์มเป็นคนพูดในเทปเสียงนั้นใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องคืออย่างนี้ครับคือมันเป็นข้อมูลที่เขาเนี่ยบอกผมมาอยู่แล้วว่าเขาอ่ะมีงบ20 ล้าน เห็นไหมครับเขาบอกเรามาตั้งแต่เขาคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีงบเท่านี้แต่เขาคุยกับบอสพอ แต่อยู่ๆอ่ะมันก็มีคืนนึงอ่ะ อยู่ๆเขาก็โทรมาหาผมบอกว่ามีแฟนของบอสพออยากคุยกับผม ซึ่ง บอสแฟนบอสพอเขาก็มาถามผมใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการที่มันก็เป็นคำถามเดิมๆที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ เห็นไหมว่ามันก็เป็นคำถามเดิมๆผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเท่านี้เท่านี้แล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็ถามผมว่าแล้วงบเท่าไหร่ผมบอกว่าก็20 ล้าน ผมก็งงว่าอ้าวแล้วเขามาถามผมอีกแล้ว ถ้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขามาถามทำไม
คุณฟิล์มไปเอาความรู้ความคิดมาจากไหนที่บอกว่าไปออกรายการโหนกระแสแล้วสามารถทำให้ถูกเป็นผิดได้คุณฟิล์มเป็นคนพูดในเทปนั้นนะ
ไม่ใช่อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับณวันนั้นขออธิบายครับว่าณวันนั้นเนี่ยคือทุกคนเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาผิดหรือถูก
อ่า
ต้องไปตีละไทม์ไลน์นะครับ คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาผมมารวมกับไทม์ไลน์หลังสุดเนี่ยโอ้ผมคงดูว่าไปช่วยโจรแน่นอน คืออย่างนี้อยากให้ทุกท่านเห็นใจผมนิดนึงว่า คนที่ไม่รู้เรื่องอะครับ แล้วอยู่ๆมีคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าธุรกิจเขาเป็นยังไงเพราะเขาต้องการมาให้ผมทำ PR ให้ ผมก็รับรู้มุมว่า เขาขายของอย่างเดียว เขาถูกรังแก อย่างนั้นอ่ะก็มาออกรายการตะเวนออกรายการต่างๆที่เอาพี่หนุ่มไปอ้างเนี่ยเพราะว่าผมเองอ่ะผิดเอง ผมอ่ะก็รู้สึกผิดตั้งแต่พี่เขาด่าผมแล้วอ่ะเขาก็สั่งสอนมาแล้วแหละคือผมอ่ะก็ว่าผมก็เป็นบทเรียนที่ดีเลย
เอาเหตุผลอะไรไปอ้างคุณหนุ่มก่อน
คือผมคิดว่าการที่คนหนึ่งอ่ะอยากจะไปออกรายการแล้วเขาเป็นกระแส ยังไงรายการต่างๆต้องอยากได้เขา ผมไม่ได้ไปบอกว่าไปออกรายการพี่หนุ่มเนี่ยแล้วคุณจะรอดหรือคุณจะดูดีหรือคุณจะอะไรไม่ใช่เพราะผมไม่รู้ รายการประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินครับ
แล้วในส่วนของคุณผู้หญิงที่เป็นคู่สนทนากับคุณปันน่ะเขาแนะนำด้วยไหมว่าต้องไปออกรายการโหนกระแส
ใช่ก็เป็นไทม์ไลน์ที่เขาวางแผนมาครับ ใช่ที่เขาบอกว่าต้องไปออกรายการอะไรต้องไปทำอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ใช่
หมายความว่าไปออกรายการโหนกระแสก็จะส่งผลต่อการ PR ได้ดีที่สุดณเวลานั้น
ใช่เพราะเขาก็บอกว่าเป็นรายการใหญ่สุดอะไรเงี้ยครับ
ขออนุญาตถามเรื่องไทม์ไลน์นิดนึงคุณฟิล์มบอกว่าการพูดคุยอัดคลิปเนี่ยช่วงประมาณเดือนตุลา
ครับ
ใช่ไหมฮะตุลาที่ผ่านมานี้แต่ถ้าเกิดไล่ไทม์ไลน์ดูคดีของ
ครับครับ ครับครับ
The iCon เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลาไปถึงช่วงกลางเดือนตอนนั้นเราทราบข่าวเรื่อง The iCon บ้างหรือยัง
คือ ผมทราบข่าวจากคดียังไม่เกิดตอนต้นเดือนผมทราบข่าวเนี่ยของเขาตั้งแต่เดือนมิถุนาที่เขาโทรมาเล่าให้ผมฟังแล้วว่าเขาเนี่ยก็คือมีเพจต่างๆเนี่ยเอาเขาไปลง เพจต่างๆครับเอาเขาไปลงแล้วผมทราบมาตอนนั้นแล้วแต่ผมก็พอผมบอกว่าพอคุณเกียรตินงค์เขาเล่าให้ผมฟังอ่ะ ผมก็เอ้า เขาเล่าว่าในมุมว่าเขาถูกรังแก ในมุมว่าเขาทำสินค้าที่ถูกต้อง ในมุมว่าคนเข้าใจเขาผิด เราก็เลยบอกว่าอย่างนั้นก็ต้องมาทำ PR ก็ต้องมาแบบว่าทำ PR หรือออกรายการทีวีเพื่อ declare ตัวเองเชื่อหรือใครจะถูกจะผิดผมไม่ได้มีอำนาจ ผมไม่ได้มีอำนาจ
แต่คุณฟิล์มเท้าความไปถึงขั้นว่าก่อนที่จะมาออกรายการโหนกระแสไปคุยกับเสมือนว่ามีการสามารถเคลียร์คดีบอสพรได้
ไม่มี
โดยที่ไม่ใช่หมายถึงว่าให้บอสพรไปออกรายการได้ ก่อนที่จะมีการเรื่องเรียกรับ20 ล้านอ่ะคุณฟิล์มพูดในต้นเทปด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่อย่างนี้ถ้าเรื่องคดีไม่มีผมแน่นอนผมไม่เคยพูดในคลิปเสียงเลยเพราะผมยังไม่รู้เลยมันเกิดคดีอะไรหรือเปล่าถ้าบอกไทม์ไลน์นั้นยังไม่เป็นคดีครับ ใช่
ทีนี้เรื่องของการเคาะงบ 20 ล้านเนี่ยค่ะอันนี้คือเฉพาะแบบเป็นงบที่ต้องไปใช้ในการไปออกรายการเท่านั้นเลยหรือว่ามันเป็นอะไรนะ20 ล้าน
คือผมไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกันคือผมมันไม่ใช่หน้าที่ผมอย่างนี้ต้องเอาผมแยกออกมาก่อนอย่าพยายามเอาผมไปรวม คือผมไม่รู้คนกลางคุยอะไร อันนี้ผมก็จะให้ทีมทนายผมเนี่ยคอยจัดการ
แต่ในคลิปนั้นมันมีเสียงคำว่า20
ครับ
20อยู่แล้วมีคนถามว่าเท่าไหร่แล้วก็บอก
ใช่เพราะเขาถามผมไง
20 ล้านถูกไหมคะ
ถูกต้องเพราะว่าเขาดิวกันมาก่อนอยู่แล้วยืนยันคือเขาคุยกันไงมันมีภาพที่เขาคุยกันอยู่ คือเขาประชุมอะไรกันผมไม่ทราบ ผมเป็นแค่ production หนึ่งที่เข้ามารับงาน แล้วผมก็ไม่ได้งานผมมีแค่นี้
ค่ะแล้วคำพูดที่บอกว่า20แล้ว20 ล้านเนี่ยค่ะ
เขาพอดีเขาถามผมซ้ำที่ผมบอกไปแกเขาถามผมซ้ำผมก็เลยบอกไป
เขาถามว่าต้องใช้งบเท่าไหร่อะไรใช่ไหมคะ
ใช่
ทำไมต้อง20 ล้าน
ผมไม่รู้อ่ะคือเขาคุยกันเอง แล้วเขาก็บอกผมมาไงคือคนจ้างงานอะบอกเรามาว่ามีงบเท่านี้ผมก็ต้องบอกไปเท่านั้น
คือคุณฟิล์มครับ
เพื่อที่จะเอาเขาไปออกรายการ
ก่อนหน้านี้ที่จะมาคุยเรื่องนี้ไอ้คำว่า20 ล้านมีการพูดคุยกับคุณกฤษอนงค์ก่อนหน้านี้ไหมแล้ว เรารู้จักกฤษอนงค์ตอนนั้นกฤษอนงค์ทำอะไรอยู่
ผมไม่รู้เรื่องขนาดเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ใช่แต่ผมเห็นภาพว่าเขาไปคุยกันไงผมเห็นภาพแบบว่าเขาไปคุยกันนะ
เห็นจากไหนฮะภาพ
ใช่ในเว็บเนี่ยฮะที่ผมส่งให้ดูอะ
แสดงว่ารู้จักคุณกฤษอนงค์มาเมื่อช่วงประมาณไม่ถึงประมาณช่วงกลางปีก็คือมิถุนาป่ะ
หมายถึงใครผมเหรอเฮ้ยไม่ผมรู้จักเขามาก่อนแล้วที่ผมบอกผม
ใช่ เขาทำอะไรอยู่ครับตอนนั้นคือเขาทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไร
ผมไม่ทราบนะว่าอาชีพอะไรแต่ว่าคือเขาอ่ะจะจ้างผมอ่ะในการถ่ายพรรคการเมืองในการทำอะไรเงี้ย
คุณฟิล์มคะ
โอเค
ขอถามเรื่องประเด็น 20 ล้านว่าทำไมต้องเป็นเงินสดคะอันนี้มีเหตุผลอะไรยังไงทราบไหมคะ
เดี๋ยวฮะ
คือเขาบอกเรามาว่าไม่รู้เขาคุยกับบอสพลอยยังไงเขาบอกเรามาว่าเขาสะดวกที่เป็นเงินสด แล้วเขาก็บอกผมมาว่าคือเขาจะให้ผมเป็นเงินสด ถ้าเกิดว่าผมเสนอไปเท่าไหร่ สมมติว่าผมเสนอว่าผมไปทำ marketing ผมไปทำ PR ผมไปถ่าย present บริษัทเขาใหม่ ผมเสนอไปเท่าไหร่เขาก็จะจ่ายผมเป็นเงินสดตอนนี้ผมไม่ทราบแต่คนจ้างงานบอกเรามาแบบนั้น
ตกลงคุณฟิล์มนี่ตกลงว่าผมว่าคุณฟิล์มรู้จักกับคุณกอไก่เนี่ย ช่วงไหนกันแน่
คือต้องบอกทุกท่านว่าผมไม่สามารถ ระบุเวลาได้เลยแต่อยากให้ทุกท่านลองเช็คดูว่าที่เขาทำพรรคการเมืองหรืออะไรเงี้ย
ไม่เริ่มเช็คกับคุณฟิล์มเป็นคนรู้จักคุณฟิล์มต้องรู้จักดีว่ารู้จักช่วงไหนช่วงที่คุณทำขายตรงช่วงที่มีปัญหาหรือคุณช่วงมาทำเรื่องโปสเตอร์การเมืองหรืออะไรยังไงเอาให้ชัด
โอเคคือถ้างั้นนะครับก็จะเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่เขาทำการเมือง
ช่วงก่อนที่คุณทำขายตรงคุณรู้จักเขาไหมเพราะเขาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่
ช่วงก่อนที่ทำขายตรงรู้จักไหมรู้จักว่ารู้จักเหมือนกันว่าเขามีเพจ ที่ปกป้องอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับด้านเนี้ยครับ
ก็แสดงว่ารู้จักช่วงนั้นด้วยไม่ได้ช่วงที่มาทำเรื่องเกี่ยวกับการเมืองถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ก็เขาไม่ได้จ้างงานผมไงผมแค่รู้จักว่าพี่เขาคือคนที่แบบว่า
มีสนทนากันไหมฮะ
ทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องขายตรง
มีสนทนากับเขาไหม
หลังจากนี้หรือว่าก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านั้นนะครับช่วงที่เขาทำเพจแชร์เกี่ยวกับลูกโซ่แล้วก็คุณเข้าไปรู้จักเขาเนี่ย
มีก็มีสนทนานะครับ
ก็แสดงว่ารู้จักกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่ได้ช่วงที่ทำเรื่องการเมือง
รู้จักก่อนหน้านี้ใช่ คืออย่างนี้พี่ถามให้มันงง
ไม่งงครับ
งงพี่ถามให้มันงงเอาอย่างนี้ พี่ถามไปมาพยายามบอกว่าผมไปรู้จักเขาตอนไหนคือผมมารู้จักเขาตั้งเพจมานานแล้ว
อืม
แต่คำถามของผมคือ เขาจ้างงานผมตอนไหน
อืม
เขาจ้างงานตอนที่เขาทำพรรคการเมืองผมก็ไปถ่าย VTR โปรโมทให้เขาแค่นั้นเอง ก็มีแค่เนี้ยพี่
โอเคงั้นก็ถามประชุมคุยสายกันเนี่ยโดยปกติแล้วการประชุมคุยสายใครโทรหาคุณก่อน
ผมเป็นแค่ production เฉยๆคุณเกียรตินงโทรมาครับ
คุณกฤษอนงค์โทรมาหาคุณก่อนแล้วแสดงว่าเขาต้องพักสายถึงแจ้งคุณทราบว่าเดี๋ยวใครจะอยู่ในประชุมสายกับใครด้วยถูกไหม
ใช่ ไม่ถูกครับเพราะว่าบอสปันไปหาเขาที่บ้านที่ผมเล่า แค่นี้เองแล้วเขาก็โทรตรงนั้นเขาไม่เห็นต้องพักสายอะไรเลย
ก็คือว่าเทปเสียงนี่ถูกอัดตอนไหนช่วงเวลาไหนที่คุณบอกอะ
ตอนกลางคืนนะเขามาหากันตอนกลางคืนแล้วเขาโทรหาผมใช่
ตอนกลางคืน
โอเคครับเล่าไปมันมีแต่เรื่องเดิมแล้วมันก็วนอยู่แค่นี้
แสดงว่า พี่ฟิล์มคะแสดงว่าพี่ฟิล์มรู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อคลิปเสียงนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ
คือหมายว่าผมรู้ว่าใครตัดต่อ
ทราบไหมคะ
ผมไม่ทราบเลยอ่ะมันก็อยู่ๆมันก็ออกมาแล้วผมเองรู้ที่หลังด้วยเพิ่งรู้วันเนี้ย
แล้วพี่พอจะ
ใช่
อันนี้ได้ไหมว่าจุดประสงค์หรือเจตนาที่ของเขามาปล่อยคลิปเสียงนะช่วงเวลานี้เพื่อต้องการอะไร
คือ ผมก็ไม่ทราบเลยว่าต้องการอะไรแล้วทำไมเขาเจตนาอะไรก็ยังไม่รู้เลยว่าแล้วเขาอัดตัวเองไปทำไมแล้วเขามาปล่อยเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่าเราต้องมานั่งตอบคำถามเป็น คำถามของสังคมอยู่แบบนี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกันก็ปวดหัวเหมือนกัน
แต่การที่มันมีคลิปเสียงระบุเหมือนความพยายามเรียกรับสตางค์จากคุณปันเพื่อจะออกรายการโหนกระแสเนี่ยตรงเนี้ยมันหมิ่นเหม่ไหมกับการที่คลิปเสียงก็ออกแล้วคุณฟิล์มก็ชี้แจงอีกอย่างหนึ่งนะ
ผมว่าผมชี้แจงไปตรงหมดแล้วครับพี่แล้วก็เป็นคำถามเดิมๆที่พี่ถามกันมามันก็วนไปวนมาอยู่แค่นี้
ไม่เป็นไรครับนั้นถามใหม่ถามว่าก่อนที่คุณฟิล์มจะบอกว่า
เดี๋ยวคำถามสุดท้ายกัน
ขอโทษเนี่ยขอโทษพี่หนุ่มเนี่ยไอ้ที่คุณบอกมันปากทำไมคุณคิดอะไรถึงเอามาอ้างชื่อพี่หนุ่มโหนกระแส
ครับอันนี้
มันปากของคุณคืออะไร
ผมต้องขอโทษพี่หนุ่มจริงๆแล้วผมขอโทษท่านไปแล้วเมื่อวานผมก็คุยกันไปแล้ว คือแบบคนเราอะครับที่ผมบอกก็คำพูดเดิมแล้วว่าคือเวลาตอนที่มันขายงานอะ เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือคนที่กระทำผิด เขาเล่าในมุมมองของเขามาว่าเขาอะทำถูกเขาโดนรังแกเขาอะไรเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นอะ รายการอะมีให้ออกเต็มเลยเพราะเขาไปออกรายการมาเยอะแล้วนะเวลานั้นผมก็บอกว่าโอเคก็เอามาออกอีกแต่ผมมาเชียร์ให้ไปออกรายการพี่หนุ่มเพราะรายการพี่หนุ่มเรตติ้งดีแล้วก็แบบว่าคือคนเชื่อถือผมก็มีแต่ความดีใจตัวผมเองผมดีใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมพาเขาไปออกรายการพี่หนุ่มได้เนี่ย ผมก็คงได้รับคำชมจากพี่หนุ่มนะ ผมก็มีเจตนาแค่นั้นจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้เกิดจากผมเขาก็ดีลคนอื่นมาออกแค่นั้นเอง
วันนี้ฟังหรือยังที่ตอน on air ช่อง3เนี่ยคุณฟังทั้งหมดไหม
ฟังหมดแล้วครับฟังตอนที่เขาด่า
แล้ว คุณคิดว่ายังไง
ฟังหมดแล้ว ก็ขอโทษพี่หนุ่มจริงๆครับคือแบบขอโทษไปหลายครั้งแล้วครับเพราะว่าขอโทษตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
แล้วข้อความอันไหนที่ไม่จริงมั้ง
คือจริงๆแล้วผมมองว่าคือข้อความอ่ะมันก็อาจจะเป็น มีการทำขึ้นมาบ้างนะครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะให้ทางทนายเนี่ยเป็นผู้รวบรวม แล้วก็เดี๋ยวเป็นเรื่องส่วนตัวผมละที่ผมต้อง
ทำขึ้นมาบ้างขยายความนิดนึงได้ไหมทำขึ้นมาบ้างนี่คือทำใหม่หรือ
อันนี้ต่อไป ไม่มันอาจจะเป็นการตัดต่อบางอย่างอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปดู
ใครเป็นคนตัดต่อใครเป็นคนตัดต่อ
คุณฟิล์มเข้าใจความหมายเขาว่าตัดต่อจากคลิปเสียงจริงๆอ่ะ
คือ ผมจะไม่ทราบเดี๋ยวผมขอตอนนี้ทีมทนายเขามีทีมตัวจริงอะไรหมดละคลิปส่งคลิปเสียงหมดแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปรวบรวมกัน
เข้าใจไหม
เรียบร้อยแล้วทุกท่านเหมือนเดิมสวัสดีคร
คุณฟิล์มครับ ด้วยความเคารพั
บ
คุณฟิล์มครับขอ
ไปแจ้งความวันไหนอะ
ไปแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวทีมทนายรอละ
วันนี้จะไปแจ้งความวันนี้เลย
คุณฟิล์ม
ใช่ไปเลย
คุณฟิล์มครับขอความชัดเจนเรื่องสถานะทางการเมืองนิดนึงครับตอนนี้สรุปแล้วเรายังเป็นสมาชิกของ
แจ้งที่ไหน
พรรคพลังประชารัฐอยู่ไหมครับกระทบไหมอะไร
คือตอนนี้ยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่
คือทางพรรคบอกว่าขอเวลา 2-3 วันในการตรวจสอบสถานะของคุณฟิล์มครับ
ครับ
อันนี้ยินดีที่จะเข้าไปชี้แจงข้อมูลไหมครับ
ยินดีเลยครับยินดีครับยินดีทุกอย่างเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วครับก็พูดไปหมดทุกเรื่องแล้วครับ
แล้วฟิล์มจะนัด
ขอบคุณนะครับ
หวั่นใจไหมครับว่าจะถูกพรรคขับ
เคลียร์ กับพี่หนุ่มไหม
เดี๋ยวพี่
ออกจากพรรคถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบขึ้นมาแล้วถ้าเกิดว่ามีความผิดจริงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆไม่ได้หวั่นใจเลยครับเพราะว่าไม่ได้มีความผิดอะไรแน่นอน
มั่นใจ
ใช่มั่นใจมากๆครับไม่มีแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย
ครับตอนนี้มีการโทรไปชี้แจงผู้ใหญ่ในพรรคบ้างหรือยัง
ครับ ยังเลยเพิ่งรู้ปุ๊บวิ่งมานี่เลยแล้วก็ยังไม่มีเวลาทำอะไรเลย ครับขอบคุณครับ
ขณะเดียวกันเรื่องนี้เองครับก็มีความเคลื่อนไหวมาจากฝั่งของพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยครับซึ่งนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ครับหรือว่าทนายตุ๋ยรับมอบอำนาจจากพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรชื่อดังเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามกรณีมีคลิปเสียงนักร้องสาวและนักตบทรัพย์ที่เป็นอดีตดาราดังชายพูดคุยกับนางสาวปัญจรัตน์กนกรักธนพรหรือบอสปันผู้ต้องหาคดีดิไอคอนอ้างจะพาไปออกรายการโหนกระแสพร้อมอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยเพื่อแลกกับเงินมูลค่า 20 ล้านบาทโดยทนายตุ๋ยเปิดเผยนะครับว่าได้รับมอบอำนาจจากหนุ่มกรรชัยเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกรณีมีคลิปเสียงนักร้องเรียนสาวและนักตบทรัพย์ชายที่พบการโน้มน้าวชักชวนและเรียกรับเงินสดจากบอสปัน 20 ล้านบาทเพื่อแลกกับการพามาออกรายการโหนกระแสโดยนำชื่อของหนุ่มกรรชัยและรายการโหนกระแสไปแอบอ้างคลิปเสียงดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนจับกลุ่มเหล่าบอสดิไอคอนกรุ๊ปเป็นช่วงที่หนุ่มกรรชัยกำลังนำเสนอคดีดิไอคอนกรุ๊ปเป็น EP แรกทนายตุ๋ยกล่าวนะครับว่าวันนี้มีการนำหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงดังกล่าว2คลิปความยาว 29 นาทีกับ 6 นาทีมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ตำรวจทำการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงเนื่องจากคลิปเสียงดังกล่าวค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นเสียงของใครแต่ต้องการให้ตำรวจไปสอบปากคำบอสปันเพื่อให้ยืนยันอีกครั้งว่าเป็นเสียงผู้ใดซึ่งคลิปเสียงดังกล่าวส่วนหนึ่งหนุ่มกรรชัยรับมาจากบอสปันด้วยแต่ตนไม่มั่นใจว่าจะมีคลิปเสียงเพิ่มเติมอีกหรือไม่เพราะก็เพิ่งได้รับมาจากหนุ่มกรรชัยเมื่อคืนนี้อีกด้วยทนายตุ๋ยยังกล่าวอีกนะครับว่าหากตำรวจได้ข้อเท็จจริงแล้วจะนำมาประกอบการพิจารณาอีกครั้งว่าจะดำเนินคดีในข้อหาอะไรบ้างนั้นยังไม่ทราบแต่คาดว่าจะเข้าข่ายข้อหาฉ้อโกงพรบคอมพิวเตอร์และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์แต่ต้องดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งเชื่อว่านักร้องเรียนสาวและนักตบทรัพย์ชายน่าจะเป็นที่รู้จักกันดีมีการพูดคุยแบ่งหน้าที่กันทำคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันในการพูดคุยกับบอสปันเพื่อเรียกรับเงินด้วยที่ต้องมาเปิดเรื่องนี้ยอมรับว่าหนุ่มกรรชัยโกรธมากเพราะทำให้เจ้าตัวและรายการเกิดความเสียหายส่วนตัวเชื่อว่านักร้องเรียนสาวและนักตบทรัพย์ชายมีการกระทำแบบนี้มาก่อนหน้านี้แต่ที่แน่ๆทั้งสองไม่ได้สนิทกับหนุ่มกรรชัยขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับกล่าวว่าตนได้มีการนั่งฟังคลิปเสียงความยาวทั้งหมด 29 นาทีซึ่งฟังจนจบเป็นคลิปเสียงเรียกรับเงิน 20 ล้านจ่ายเป็นเงินสดตนก็มองว่าไม่ใช่คลิปตัดต่อและไม่ใช่เสียง AI ไม่อย่างนั้นจะมาอ้างชื่อหนุ่มกรรชัยได้ยังไงเนื้อหาการพูดคุยชัดเจนว่าต้องการอะไรฝ่ายชายแนะนำตัวชัดเจนว่าคือใคร ลักษณะพูดว่าถ้าหากจ่ายเงินมา 20 ล้านบาท จะพามาออกรายการโหนกระแส และจบแบบสวยๆหล่อๆ ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะว่ารายการโหนกระแสไม่เคยเรียกรับเงินเลย มีแต่ทางรายการจ่ายค่าเดินทางให้กับแขกรับเชิญ มาแอบอ้างชื่อแบบนี้ มันทำให้รายการเสียหาย ซึ่งเขาก็จะต้องดำเนินคดีแน่นอน ลักษณะการพูดคุยเป็นการหว่านล้อมให้จ่ายเงิน และพูดถึงวิธีการจ่ายเงินบอกว่า ผมไม่รับเงินสดให้ไปรับกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งฝ่ายหญิงเป็นคนติดต่อไปก่อน และพอถึงจังหวะเกลี้ยกล่อมก็ให้ฝ่ายชายเป็นคนโทรมาพูดคุย ทนายรณรงค์กล่าวอีกนะครับว่าทั้งนี้การกระทำดังกล่าวเป็นการพยายามเรียกรับเงิน แต่ยังไม่ได้จ่ายเงินจำนวนนี้ แต่มันทำให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องนั้นเสียหายในกรณีนี้ตัวคนถูกแอบอ้างก็สามารถแจ้งข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทใส่ความได้ ส่วนตัวบอสที่ถูกเรียกรับเงินก็ถือว่าเป็นผู้เสียหาย ซึ่งก็ต้องถามกับทางทนายว่าจะดำเนินคดีหรือไม่อย่างไรก็ตามครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับก็มีชื่อของกฤษอนงค์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งหลายคนก็อยากรู้ว่าเธอจะพูดยังไงบ้างกับประเด็นนี้ ซึ่งล่าสุดครับเธอก็มีการเคลื่อนไหวนะครับโพสต์ผ่านเพจของเธอเพียงสั้นๆครับ2โพสต์ว่าขออนุญาตไม่ให้ราคาโจรส่วนอีกโพสต์เธอก็บอกว่าใจสั่งมาหรือใครสั่งมา เอาเป็นว่าเชื่อเหลือเกินนะครับว่าไม่นานเกินรอครับกฤษอนงค์เธอต้องออกมาพูดแบบยาวๆแน่นอน แต่จะเป็นเมื่อไหร่ก็ต้องจับตารอดูกันต่อไป ส่วนฝั่งพี่หนุ่มกรรชัยอย่างที่บอกแกโกรธมากคงไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้แน่นอนรอติดตามครับ